ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel นะคะ คลิปนี้ค่ะ พี่ชีเอาสาระดีๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ของเรานะคะ ให้เป็นภาพวาดที่สวยงามนะคะ เหมือนอย่าง intro ที่พี่ชีลงไว้นะคะ แบบนั้นเลย แต่จริงๆเป็นภาพเราเองนะ คือแบบสวยมากๆเลยว่าไหมคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มจากการดาวน์โหลดแอปนี้กันก่อนเลยค่ะ แอปตัวนี้ชื่อว่าเหมยถูนะคะ MEITU เหมยถูนะคะ มันเป็นชื่อภาษาจีนค่ะ น้องๆเข้าไปใน Apple Store นะคะ หรือถ้าหากว่าใครใช้ Android ก็เข้าไปใน Play Store นะคะ มาแล้ว แอปพลิเคชันตัวสีแดงๆ ชมพูชมพูตัวนี้นะคะ จะเป็นแอปที่ทำให้รูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยเป็นดั่งภาพวาดในจินตนาการสวยมากๆเลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะเราก็กดดาวน์โหลดนะคะ พอดีว่าเครื่องพี่เชียดาวน์โหลดมาแล้ว แล้วก็เขาจะให้อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่ชีกดอัปเดตแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ ระหว่างที่เรากำลังอัปเดตแอปพลิเคชันตัวนี้รอนะคะ มีน้องๆหลายคนถามพี่ชีมาว่า TikTok มันอัปเดตกันยังไงนะคะ วิธีเดียวกันเลยค่ะ ให้น้องๆนะคะไป search คำว่า TikTok ใน Apple Store หรือถ้าใครใช้ Android ก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ พิมพ์คำว่า TikTok เข้าไปค่ะ ถ้าหากว่าใครเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันแล้วนะคะ มันก็จะไม่ขึ้นคำว่าดาวน์โหลดนะคะ มันก็จะขึ้นว่าเปิดหรือ Open นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะ ก็จะมีคำว่าอัปเดตขึ้นมา เราก็กดอัปเดตแค่นั้นละค่ะ แอปพลิเคชันของเราก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วค่ะ ตอนนี้เราลองมาเข้าแอปเหมยถูกันนะคะ เหมยถูเนี่ยมันเป็นคำมาจากภาษาจีนนะคะคำว่าเหมยเนี่ยก็แปลว่าสวยนะคะ ส่วนคำว่าถูเนี่ยมันมาจากถูเพี้ยน แปลว่าภาพนะคะ รวมๆกันก็แปลว่าเป็นภาพสวยงาม ภาพที่มันสวยอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะน้องๆก็จะเจอหน้าตาแอปพลิเคชันเป็นประมาณนี้นะ แล้วเราจะไปทำภาพวาดของตัวเราให้เป็นการ์ตูนทำยังไงนะคะ มาที่นี่เลย เข้ามาตรงเหมยถู tools นะคะ tools ที่แปลว่าเครื่องมือนะคะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ อย่างตัวแรกเป็น The Anime Avatar นะคะ เหมือนแบบทำตัวอนิเมะ เราลองเข้าไปเล่นกันดูเนาะ เข้าไปเลยนะคะ กด start เดี๋ยวพี่ชีจะลองถ่ายรูปณปัจจุบันทำดูนะ Open Camera ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวเราลองดูว่าเขาจะทำรูปอนิเมะให้เราเป็นยังไง มาแล้วนี่ น่ารักมากๆเลยนะคะ คือทรงผมเหมือนเป๊ะเลย พี่ชีใส่เสื้อดำด้วย แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้นะคะ ขยับปากตามที่เราพูดได้ด้วย น้องๆสามารถอัดคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ แล้วไปลงใน TikTok ได้ด้วยนะคะ หรือใครนะคะอยากจะอัปโหลดเป็นรูปโปรไฟล์ใน LINE หรือใน Facebook ก็ได้นะคะ นี่น่ารักมากๆเลย แล้วก็กดถ่ายนะคะแบบกด อันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งนะคะ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งจะเป็นภาพนิ่ง เราเลื่อนมาเป็นวิดีโอค่ะด้านล่าง เดี๋ยวพี่ชีลองเล่นดูนะคะ ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เราชื่ออาชีนะ ยินดีที่ได้รู้จัก อย่าลืมกดติดตามกันทั้งใน YouTube และ Facebook นะคะ ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เราชื่ออาชีนะ ยินดีที่ได้รู้จัก อย่าลืมกดติดตามกันทั้งใน YouTube และ Facebook นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เห็นไหม อันนี้คือการทำตัวอนิเมะที่เป็นตัวเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูฟังก์ชันอื่นๆกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวที่พี่ชีบอกนะคะ ก็คือรูปโปรไฟล์ที่เป็นภาพวาดตัวการ์ตูนนะคะ สวยมากๆเลย น่ารักมากๆเลย เราไปดูกันเลยค่ะ ตื่นเต้นใช่ไหม <laughs> พี่ชีตื่นเต้น เข้าไปที่ Artbot นะคะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นกด try it now Open Camera นะคะ หรือใครมีรูปที่อยู่ในโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว อยากจะใช้รูปนั้นก็อัปโหลดลงได้เลยนะ แต่พี่ชีอยากถ่ายใหม่ เอาหน้าเราให้ตรงกันกับจุดเส้นประที่เขาตั้งไว้นะคะ กดโอเค หลังจากนั้นก็รอสักครู่นะคะ เขากำลังจะวาดรูปให้เราอยู่ค่ะ โอ้โหสวยมากๆเลย น้องๆดูสิคะ คือแบบมันน่ารักมากๆแบบฟุ้งฟิ้งมากๆเลยนะคะ อย่างนี้นะคะเราก็จะได้รูปตัวการ์ตูนที่แบบเหมือนการแบบเพ้นสีการระบายสีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบสวยน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบแนวนี้นะ ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วลองมาเล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวพี่ชีลองเอารูปเก่าๆของพี่ชีที่อยู่ในเครื่องลองอัปโหลดเป็นรูปตัวการ์ตูนนะคะ กดที่อัลบั้มนะคะ หลังจากนั้นพี่ชีจะเลือกรูปนะ สมมติว่าเป็นรูปนี้แล้วกัน แล้วเราก็รอสักครู่นะคะ โอ้โห สวยมาก สวยมากเลยน้องๆ แล้วเขายังมีให้เราเลือกด้านล่างอีกนะคะ ว่าเราอยากได้ธีมอะไร ด้านล่างนะคะนี่ เป็น summer อันนี้ก็เป็นแบบฤดูร้อน ลองดูแบบแนว garden มีให้เราได้เลือกมากมายเลยนะคะ คือแบบสวยมากๆเลยอ่ะ มันไม่เหมือนตัวจริงเลยอ่ะ <laughs> โห น่ารักมากเลย เนี่ยนะคะ น่ารักมากๆเลย น้องๆลองไปทำตามกันดูนะคะ มันน่ารักมากๆเลยอ่ะ พี่ชีชอบมาก และเราก็สามารถเซฟเขานะคะ โดยที่เราต้องล็อกอินก่อนนะ พี่ชีจะล็อกอินแบบ Facebook นะคะ เชื่อมกับ Facebook ไว้ ถ้าใครนะคะยังไม่ได้ล็อกอินหรือว่าสมัคร สมาชิกเขานะคะ เราต้องไปล็อกอินก่อนนะคะ โดยใช้ Facebook ก็ได้นะคะ เชื่อมกันกับแอปนี้ หลังจากนั้นเราถึงจะเซฟรูปได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ชีจะเลือกเป็นแบบ garden เป็นรูปนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย พี่ชีชอบสีน้ำเงินสีชมพูประมาณนี้นะคะ แล้วพี่ชีจะกดเซฟนะ นี่ หลังจากนี้นะคะ รูปก็เข้ามาอยู่ในเครื่องเราแล้ว นี่ หลังจากนั้นนะคะ เรายังสามารถทำเป็นรูปวอลเปเปอร์ในมือถือเราได้ด้วย เดี๋ยวพี่ชีจะลองทำเป็นรูปวอลเปเปอร์นะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ยังสามารถทำเป็นวอลเปเปอร์ได้อีกด้วยนะคะ ลองเอาไปเล่นกันดูนะ ดาวน์โหลดไม่ยากเลย แล้ววิธีการใช้งานก็ไม่ยากด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับทริคดีๆ ครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้พี่ชีขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ชีนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย